บ้านที่ สิบแปด เขามีอะไรกัน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะชาวโรบอกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหุงที่เรียกว่าข้าวหุงค่ะ วันนี้นะคะพี่เข้า map Brookhaven มา เจอป้ายนี้ โอเค งั้นเราไปดูบ้านหลังที่ สิบแปด ดีกว่าว่า เขาจัดงานอะไรหรือทำอะไรกันแน่ ตอนนี้นะคะพี่ก็ได้อยู่เซิร์ฟ เอ่อ เซิร์ฟต่างชาติ เพราะว่าพี่หาเซิร์ฟคนไทยไม่เจอเลย โอเค งั้นไปดูบ้านหลังที่ สิบแปด กันเลย สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด โอ้โห แดงแจ๋เลยข้างในบ้านเป็นอะไร อย่าบอกนะว่าเป็นบ้านผีสิง โอเค โอ้ ไม่น่ากลัวทุกคน ถ้าหากเราเข้าไปนี่จะโดนเตะออกมาไหม ถ้าหากเราไม่เรือนนะก็คงไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเป็นการ งั้นเรามาสร้างบ้านตรงข้ามเขาดีกว่า จะได้วาร์ปออกมาเลย อ๋อ ให้ไฟฉาย โอเค เอาก็เอา มาสร้างบ้านไว้ สร้างบ้านไว้แล้วก็ล็อก ไหนล่ะ เจ้าของบ้านอยู่ไหนล่ะ เขาเชื้อเชิญให้เราเข้าบ้านซะเหลือเกิน โอเค เข้า โอ้โห วิ เขาทำเป็นบ้านผีสิงจริงๆทุกคน โอ้โห เขาเขาบอกว่าเขาจะแต่งตัวเป็นหมอผีใช่ไหม โอ้โห มีการเชื้อเชิญ ท่าทางเชื้อเชิญของเขา ให้ขึ้นชั้นสอง โอเค โอเค ขึ้นขึ้นมา จะทำอะไร อย่าบอกนะว่าหลอกเด็กมาฆ่า อ่ะอ่ะ เดินตามเขาว่าเขาจะทำอะไร อ่ะ เดิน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  ฮะ แค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่เข้ามาดูบ้านแค่เนี้ย ได้ยินเสียงคนโดนเตะออก อ๋อ นี่คนตุย คนตุย อ๋อ จะว่าไปแล้วนี่เขาทำเหมือนจริงๆนะทุกคน นี่มีโครงกระดูกด้วย แต่บ้านหลังนี้นี่สีแดงแบบ อืม โอเค เขาคงจะทำให้มันหลอนๆนะ ว่าแต่ตู้เซฟนี่มัน มันยั่วยวนใจเสียเกิน เตรียมเตรียม เตรียมไว้เฉยๆหรอกทุกคน พี่ไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเชื้อเชิญเรามาอย่างดี เราจะต้องไม่เป็นโจร เราจะเป็นคนดี โอเค โอเค ไฟฉาย ไฟฉายออกมา แค่ให้เข้ามาดูบ้าน โอเค ถือว่าทำดีมาก อ๋อ มีการปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะ ไม่ให้เราสามารถกดตรงนี้ได้ อ๋อ เราไม่สามารถกดได้เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของบ้าน โอเค โอ้โห แสบตาซะเหลือเกิน ออกดีกว่า เอ้ย ออกไม่ได้ โดนขังซะแล้ว ว่าแล้วต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะวาร์ปไปที่บ้านของเรา นี่ อะไร เห็นนะ เมื่อกี้ ไอตัวเล็ก คิดจะมาปล้นบ้านฉันเหรอ ไม่ได้แอมซะหรอก เพราะว่าตู้เซฟของฉันน่ะ ไม่มีใครสามารถเข้าไปเอาได้ ถ้าฉันไม่อนุญาตเออถ้าหากเราพิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ย คนต่างชาติพวกนี้เขาจะรู้เรื่องไหม โอเค งั้นลองดู หวัดดี มีคนไทยไหม สงสัยเราเป็นแกะดำ อ๋อ มีมีนี่ไง อ้าว น้องฟุกหรือเปล่าเนี่ย คนที่เล่นกับเรา เอ๊ะ ไม่น่าใช่ใช่อ๋อ นึกว่ามีแต่ต่างชาติ โอเค มีมีคนนี้คือคนไทยสินะ ชื่อฟุกเหมือนคนที่เป็นเพื่อนเราเลย เราชื่อนามินะ โอเคค่ะ นามิก็นามิ โอเค โอเค โอ้ ทุกคน บ้านหลังที่สิบแปด เขาไปเรียบร้อยแล้ว เขาไม่อยู่แล้ว คลิปนี้เราจะมีแค่นี้เหรอ เออ เรามาดูบ้าน เธอชื่ออะไรเหรอ เออ ฉันนะ ชื่อ ชื่อจิ๋ม อ๋อ เมื่อเราพิมพ์มา คนไทยก็เริ่มมาพิมพ์แบบเรื่อยๆแล้ว นี่ไง โอ้ย นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นคนไทย ชื่อจิ๋มไว้ เขารู้จักเราหรือเปล่า สงสัย ไม่แน่ใจนะทุกคน ชื่อเพาะจัด <laughs> เออ นั่นแหละ ชื่อน้องจิ๋ม แล้วเราจะเข้ามาทำอะไรเนี่ย โอเค เข้า Brookhaven มา นี่ก็คงจะไม่พ้นการปล้นบ้านของใครคนหนึ่งงั้น หาบ้านสักหลังหนึ่งปล้นดีกว่า โอเค หาไม่เจอ รู้สึกเหมือนจะมีบ้านของเราแค่หลังเดียวนะ คนอื่นเขาไม่สร้างบ้านกันเลยเหรอ หุยหุยหุยเขาคุยอะไรกัน โอ้ย ฉัน ฉันอะไร อ๋อ โดน โดน โดนเกย์แล้ว โอ้ย โอเค ตาลายมากเลย ปล่อยให้เขาคุยกัน โอเค คุณต้องการเหมือนกันผู้หญิงใคร เอ๊ะ คนไทยหรือต่างชาติเนี่ย โอเค ช่างมัน ทุกคนที่พี่เข้าแมปมาดูเนี่ย มันขึ้นว่ามีการอัปเดตแล้ววันนี้คือวันที่เจ็ด แต่ไม่เจอการอัปเดตอะไรเลย ถ้าหากน้องๆ หรือใครรู้ว่าวันที่เจ็ดเนี่ย มีการอัปเดตอะไรบ้าง ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ด้วยนะ โอเค โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนึง เพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรเลยอะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย